แรงเสียงมือหลายมือดี
Okay, let's go.
ก็ไม่
โอ้เจ็บเจ็บไห้มึงไห้ทักว่า
โมเนี่ยล่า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  ปากเนี่ย ไปพบกัน
โอ้โห บนบนบนเจ็บบนเจ็บ
Double kill.
ขอเราสงสือที่เป็น
เออมันตัวหนังสือจางๆอะเนาะ อืม นั่นน่ะ ตัวหนังสือมันจางๆอะมันบ่เข้มเลย
เฮ้ย ถ้าเขาโนเชียมอว่ะ
บ่แม่งมัน
บ่บ่บ่
สีเหลืองคุณภาพ
Okay, let's go.
บ่ฮู้
งูเขาเข้มๆเนี่ย
หัวซัดไอ้แขกล่าหัวซัด
แรงมาก
เมืองโลดเมืองโลดโคตรคมเมืองโลด
กูโคม
ผมมันครบช่วย
เอาไปใส่เบิดวะ
เปิดไป
แท่นปล่อยนี่แหละ
ไป รัวล้างรัวล้าง โอ้โหหนักอะเป็น พัฒนาการแปลก งานแตกแล้วทำนี่นาการ เวทแห่งเราหัวตัด ไปที่นู่นไม่ติด
โหดจริงโหดจริง ตัวแจมโหดเว้ย
ถ่ายคลิปยังนี่ถ่ายคลิปยังนี่ถ่ายคลิปยังนี่
โหดวะ
เดี๋ยวบอกว่าบ่ทายแล้วอีกเขียบเขาเอา
ด็อกเตอร์
ถ่ายยังถ่ายยัง
ผมนี่ FC ที่ด็อกเตอร์เลยครับ รู้ยัง
ปักได้ยิงวะ
รู้ป่ะรู้ป่ะ รู้ป่ะ รู้ป่ะรู้ป่ะ ไปในคู่สายแปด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  เอาเหี้ยตก มาลงมา
อืมโคตรเจ็บ
เอา ไม่ใจวะโดนรถแท่น แค่เปิดโปร
นี่มันโคตรเจ็บอ่ะ
ขอบคุณยัดแค่ โหดนะ
นี่มันเจ็บชิบหายเลยบอกกันนะ
มันไว
เฮ้ยเจ็บตัวละเจ็บตัวละเทพว่ะ
All right, let's move
หึ
มันไว
out.
ไม่ใช่
เราเปิด
โทษนะ
เอเลยเอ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 มันสั่งเอแล้วเนี่ยเราสั่งเอเอแล้ว
ซ้อมมาหน่อยซ้อมมาหน่อย
เฮ้ยโก
เฮ้ยมาเอา
ไปหา
ท่านโดดท่านโดด
เบิ่งรัสเซียเบิ่งรัสเซียเออ
Helmet protection.
ยูวีวี
ความนี่เบิ่งความนี่ของอ่ะ
บ้า
งอโหดสัตว์ว่ะ
เบิ่งความนี่
โอ้โหชิบหาย
เหี้ยของจริง
จริงแพ้แน่นอน
Let's go.
เกือบเกือบ เออเจ็บเลยอะไรไว้เหี้ย ยิ่งเบื้องหลังวะใหญ่เบื้องหลังมากว่ะ ไปแล้ว
กัดว่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้โห
เนี่ยเข้าไปนี่แหละโคตรเยอะ
อะไร
ฟาร์มเยอะฟาร์มมัน ยิงข้อเลยนะ กัดว่ะ
อยากปล่อยแบบ
เอ๊ะเป็นกับเรา โหดสัตว์
มาแบบ ถอยลูก
อย่าแพ้นะอย่าแพ้นะสู้เขาสู้เขา
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าไปสับปืนใส่ดิ อย่าไปสับปืนใส่ดิมันมาแล้วยิงมันยิงมัน
มันตายอยู่เลย
อยู่หลังมันนะ
เวลาเวลาเวลา
เวลาเวลา
จะไปทำหนัก
ว่าท่านดอกยิงแม่ง
บอกเลยบอกเลย
จินตนาจินตการ
จินตนาการสูง สู้เขาสู้เขา
ไปบวกรถไป
ว่าดันยาวดีกว่าวะต่อไป อ๋อดันยาว
ยิงไหมยิงไหม เดี๋ยวไปนะ
นะ
ตายสิ
ไปดันยาวเลย
ยาวเหรอ
All right, let's move out.
เงา
ยาวยาวยาว
บอกแล้วมันเรา เปิด
บอกเลย
อันนี้เนี่ยคือเรื่องครับ
กันอย่างดีก็เป็นแขกก็ล่าได้ไหม โอ้โหยิ่งคนเจ็บอย่าบอกอยู่ เหลือ19อยู่ขวามืออยู่ขวามืออยู่ขวามือบีอ่ะ ตัวนี้อยู่ขวามือบี
พูดให้ที่เราเป็นว่าผมไป เรื่องมี วางสองตก ครับ เงาเงาดันมาที่จะได้ครับ
มาเบิ่งสิ มันดันมาดอก
อะไร
เอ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 
ไอไอเนี่ย
ลงเอไปเลยลงเอไปเลยเอลงเอลง อยู่เอไก่
ลงเอเลย
ทางเรา ทางเราที่ไทย เอไก่ตัวนั้น
แล้วกูไปจอยทั้งนี้ ผ่านแล้วมั้ง
โดดเลยโดดเลย ทางไหน
ใช่ปะ ไม่ใส่ดัน
ขวามือ
นี่อยู่แบบเจ้าอยู่แบบ
ขวามือขวามือ
เราไป
บีบักอ่ะบีบัก
ได้
วางทำมาทำมา
ท่านว่าท่าน
มา มาทำไปได้ไปได้
Bomb has been planted.
ด่าเลยด่าเลย
โอ้ตรงนี้แบบ
ยูบีวะยูบีวะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวนี้อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงยาวยาวโดดโดดโดดยาวเลย
เงาตัวนึง
โดดยาวโดดยาว
บัว กูดิ
ตัวนี้ไหนจะยูบีวะ ขีดจุดกดนอนอยู่นั่นบอกแล้ว
เหยียดเคเกือบ
โอ้ 0.00
เหยียดแม่ อีกน้อยนึง
Okay, let's go.
เนี่ยมันมา
เปิดโปรเนี่ยเปิดโปรหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
เหยียดเคกูโลกก็ได้ก็ดีไหม
ไม่เปิดทางนี้เรา เข้าสิบแล้วเราสอบเบอร์สอบ
เอาลงเอวะ
ลองเอเลยลองเอ โอ้สองตัว ลองเอเลยลองเอเลย ทำลองเอทำลองเอ
Headshot.
เยี่ยม สามสามแยกสามแยกสามแยก
Double kill.
สามแยกสามแยกตัวนึง
Triple kill. Red team win.
ต้องจังซี่
จบแล้ว ก็ทางหินซะ